กลางคืนหนึ่งในฤดูฝน ใต้ไฟถนนดวงเดียว มีฝูงแมลงเม่าหมุนวนอยู่เหนือแสงนั้น บางตัวบินเฉียดหลอดไฟ บางตัวปีกไหม้ก่อนจะร่วงลงพื้น มันดูเหมือนกำลังหลงไหลในแสง แต่จริงๆ แล้วอาจไม่ใช่เลย หลายคนบอกว่าแมลงเม่าชอบแสง เพราะมันสวยหรือเพราะมันอยากตาย แต่ความจริงเบื้องหลังอาจซับซ้อนกว่านั้นมาก แสงที่มนุษย์มองว่าอบอุ่น อาจเป็นกับดักสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ยังเชื่อในท้องฟ้าเก่า โลกที่เคยมีเพียงแสงจันทร์ได้ถูกแทนที่ด้วยไฟฟ้านับล้านดวง และแมลงเม่าก็ยังใช้กฎเดิม โดยไม่รู้ว่ากฎนั้นเลิกใช้ได้แล้ว คืนนี้เราจะไปดูพร้อมกันว่าทำไมแมลงเม่าถึงบินเข้ากองไฟ และคำตอบนี้จะทำให้คุณมองแสงไฟรอบตัวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ในโลกของมัน กลางคืนคือเวลาที่แสงเดียวบนฟ้า คือดวงจันทร์ที่อยู่ไกลจนแทบไม่ขยับ แสงนั้นเป็นเหมือนเข็มทิศคงที่ ช่วยให้แมลงกลางคืน รู้ว่าตัวเองกำลังบินตรง หรือวนออกนอกเส้นทาง แต่เมื่อมนุษย์สร้างแสงขึ้นมา สิ่งที่เคยอยู่ไกลกลับมาอยู่ใกล้ หลอดไฟร้อนๆที่เราใช้กันทุกวัน คือสัญญาณปลอมที่ทำให้สมองของแมลงสับสน ลองนึกภาพว่าคุณกำลังขับรถโดยดูดาวนำทาง แต่จู่ๆดาวดวงนั้นย้ายลงมาตรงหน้าคุณ ทุกทิศที่หันไป แสงจะหมุนตาม คุณพยายามบินให้ตรง แต่กลับหมุนวนโดยไม่รู้ตัว นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดกับแมลงเม่า มันไม่ได้เลือกตาย แต่มันถูกระบบนำทางของตัวเอง หลอกให้หมุนเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ปรับทิศก็ยิ่งใกล้ไฟมากขึ้น จนในที่สุดก็โดนเผาโดยไม่เข้าใจว่าทำไม น่าทึ่งที่การหลงทางของแมลงตัวเล็กๆ กำลังสะท้อนบางอย่างเกี่ยวกับวิวัฒนาการของโลกเรา สิ่งที่เคยปลอดภัยในอดีต อาจกลายเป็นอันตรายในปัจจุบัน เพราะโลกเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่สมองของมันจะปรับตัวทัน เราจะเริ่มสืบจากตรงนี้ ระบบนำทางในความมืดของแมลงเม่า ว่ามันทำงานอย่างไร และเหตุใดแสงไฟของมนุษย์ถึงกลายเป็นกับดักที่ไม่มีทางหนี
ในโลกของแมลงกลางคืน แสงไม่ใช่แค่ของสวยงาม แต่มันคือเข็มทิศชีวิต เพราะในความมืดสนิทที่ไม่มีเสียง ไม่มีถนน ไม่มีป้ายบอกทาง แมลงจำนวนมากต้องอาศัยแสงเพียงดวงเดียวบนฟ้า ดวงจันทร์ พวกมันใช้เทคนิคที่เรียกว่าการบินตามมุมคงที่ สมมุติว่าดวงจันทร์อยู่ทางขวา สี่สิบ องศา แมลงจะคงมุมนั้นไว้ตลอดการบิน ผลคือมันจะเคลื่อนไปเป็นเส้นตรงอย่างแม่นยำ นี่คือระบบนำทางที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังในโลกธรรมชาติ ปีกเล็กๆของมันเหมือนเครื่องมือคำนวณ ปรับองศาตามแสงเพื่อรักษาทิศ ทุกการตีปีกคือสมการที่ซ่อนอยู่ในร่างจิ๋ว แต่ทุกอย่างจะพังทันทีเมื่อเจอแสงที่ไม่เหมือนเดิม เพราะแสงจากดวงจันทร์อยู่ไกลมาก มุมของแสงแทบไม่เปลี่ยน แม้แมลงจะบินเป็นกิโล แต่มนุษย์สร้างหลอดไฟที่อยู่แค่ไม่กี่เมตรจากพื้น แสงนี้ไม่คงที่ มันแผ่กระจายรอบตัวในทุกทิศทาง พอแมลงพยายามรักษามุมเดิมกับแสงใกล้ๆ มุมที่คำนวณได้จะเปลี่ยนตลอดเวลา สิ่งที่คุยเป็นเส้นตรงกลายเป็นวงโคจร มันจึงหมุนวนรอบหลอดไฟอย่างไม่รู้ตัว ถ้ามองจากมุมของแมลงเม่า มันกำลังทำถูกทุกขั้นตอนตามสัญชาตญาณ แต่โลกที่มันอาศัยอยู่เปลี่ยนไปแล้ว แสงบนฟ้าไม่ได้มีแค่ดวงจันทร์อีกต่อไป ตอนนี้มีไฟถนน ไฟบ้าน ไฟจากโทรศัพท์มือถือ ทุกอย่างส่องสว่าง แต่ไม่มีทางบอกทิศได้เลย เมื่อสมองเล็กๆ พยายามแปลสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ข้อมูลทั้งหมดก็ปั่นป่วนเหมือนเครื่องบินที่เรดาร์เสีย พวกมันไม่ได้หลงไฟ แต่หลงในกฎเก่าของตัวเอง และยิ่งในเมืองใหญ่ ยิ่งมีแสงมากเท่าไหร่ เส้นทางของแมลงเหล่านี้ยิ่งสับสน คืนหนึ่งอาจมีนับล้านชีวิตที่บินตามดวงจันทร์จำลองซึ่งไม่มีอยู่จริง แสงที่เราเปิดไว้เพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ อาจคือสัญญาณอันตรายที่สุดของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ในความมืด ตอนหน้าเราจะไปดูให้ลึกกว่าเดิม ว่าเมื่อระบบนำทางในหัวของพวกมันพัง สมองเล็กๆ รับรู้แสงไฟยังไง แล้วไฟของมนุษย์ทำไมถึงกลายเป็นกับดักที่หลีกไม่พ้น ถ้าแสงจันทร์คือเข็มทิศของแมลงเม่า หลอดไฟของมนุษย์ก็คือการจำลองท้องฟ้าที่ผิดพลาด แสงธรรมชาติจากดวงจันทร์หรือดวงดาว มีทิศทางเดียวและคงที่ แต่ไฟฟ้าที่เราสร้างขึ้นนั้นต่างออกไปโดยสิ้นเชิง มันเปล่งแสงรอบทิศพร้อมคลื่นความร้อนที่กระพริบเล็กน้อยตลอดเวลา สำหรับตาของเรา มันคือแสงนิ่ง ๆ แต่สำหรับแมลงมันคือสัญญาณสับสนที่เปลี่ยนทุกเสี้ยววินาที แมลงเม่ามีตาแบบ compound eyes ประกอบด้วยเลนส์เล็กๆ หลายพันชิ้นที่มองได้พร้อมกัน ยิ่งรับแสงได้หลายทิศ มันก็ยิ่งมองเห็นการเคลื่อนไหวเร็ว ข้อดีคือช่วยให้รอดจากนักล่าได้ แต่ข้อเสียคือมันแยกไม่ออกว่าความสว่างมาจากที่ใดแน่ ตาของมันไม่ได้มีกลไกปิดรูรับแสงแบบของมนุษย์ ไฟสว่างเพียงนิดเดียวก็อาจรุนแรงเหมือนดวงอาทิตย์ในสายตามัน แสงไฟฟ้าที่กระพริบจากหลอดไส้หรือหลอดนีออน ถูกตีความโดยสมองแมลงว่ากำลังเคลื่อนไหว พวกมันจึงบินเข้าใกล้เพื่อพยายามคงระยะที่เหมาะสม แต่ยิ่งเข้าใกล้แสงก็ยิ่งกระจายรุนแรงขึ้น ระบบประสาทตาจะส่งสัญญาณให้ปรับองศาใหม่ และทุกครั้งที่ปรับมันก็ยิ่งวนใกล้เข้าไปอีก ในสมองเล็กๆ ขนาดเท่าเมล็ดข้าว ไม่มีพื้นที่พอสำหรับการเรียนรู้ใหม่ว่าแสงนี้เป็นของปลอม สิ่งที่เรามองว่าเป็นการฆ่าตัวตาย จริงๆ แล้วคือการพยายามรักษาความสมดุลของระบบนำทางเดิม มนุษย์เราเองก็เคยทำแบบนั้น เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนโลกเร็วเกินไป เรายังคงใช้สัญชาตญาณเก่า ตัดสินด้วยข้อมูลที่เคยถูกต้อง แต่ไม่เหมาะกับโลกปัจจุบัน ไฟของมนุษย์ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใคร แต่สำหรับสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนามาก่อนยุคไฟฟ้า มันคือแสงหลอกที่สมบูรณ์แบบที่สุด อบอุ่น พาเข้าใกล้แล้วเผาจนเหลือแต่เงา และในขณะเดียวกัน เราก็กำลังสร้างแสงใหม่เพิ่มขึ้นทุกวัน ไฟถนนกลางเมือง ไฟโฆษณา และหน้าจอนับล้านที่สว่างตลอดคืน แสงเหล่านี้ไม่เพียงเปลี่ยนพฤติกรรมของแมลงเม่า แต่ยังเริ่มรบกวนสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ทั่วทั้งระบบนิเวศ คำถามคือ เราจะหยุดได้ไหม หากแสงที่เรารักกำลังทำลายสมดุลของโลกเราอยู่ ตอนต่อไปเราจะย้อนกลับไปมองจากภาพใหญ่ ว่าวิวัฒนาการที่หลงทางของแมลงเม่ากำลังสะท้อนบางอย่างในตัวมนุษย์เราเองหรือเปล่า
ทุกคืนที่หลอดไฟเปิดขึ้น มันไม่ใช่แค่สัญญาณว่าความมืดสิ้นสุดลง แต่มันคือการเริ่มต้นของความสับสนเล็กๆ ใต้แสงนั้น แมลงเม่าที่เคยบินตามแสงจันทร์กำลังใช้กฎเดิมในโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่รู้ว่าดวงจันทร์ที่เคยอยู่ไกล ตอนนี้ถูกแทนด้วยไฟฟ้าที่อยู่แค่เหนือหัวเพียงไม่กี่เมตร วิวัฒนาการเคยสร้างระบบนำทางที่สมบูรณ์แบบ แต่โลกของมนุษย์เปลี่ยนเร็วเกินกว่าที่ธรรมชาติจะอัปเดตได้ทัน สิ่งที่เคยช่วยให้รอดชีวิต กลายเป็นสิ่งที่พามันเข้าใกล้ความตาย และถ้ามองดีๆ เราเองก็อาจไม่ต่างจากแมลงเม่าเท่าไหร่นัก เรามักไล่ตามแสงที่เราคิดว่าสวยกว่าหรือสว่างกว่า ทั้งที่บางครั้งมันก็แค่แสงจันทร์จำลองที่กำลังดึงเราให้เข้าใกล้จนมองไม่เห็นอันตรายรอบตัว สิ่งที่แมลงเม่าสอนเราคือความซื่อสัตย์ของธรรมชาติ มันไม่ได้โง่ ไม่ได้หลงไหลในแสง แต่มันเพียงซื่อสัตย์กับกลไกที่ช่วยให้มันรอดมาเป็นล้านปี
แต่ในโลกที่เปลี่ยนเร็วขึ้นทุกวัน กฎที่เคยใช้ได้อาจกลายเป็นกับดักในวันพรุ่งนี้ และบางทีความอยู่รอดของเราก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเก่ง แต่อยู่ที่ว่าเรากล้ายอมรับไหมว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ไฟของมนุษย์ส่องสว่างให้เห็นสิ่งที่อยู่ไกล แต่บางครั้งก็พร่าบางอย่างที่อยู่ใกล้ตัวจนมองไม่เห็น เหมือนเรื่องเล็กๆในทุกวันที่เรามักมองข้าม ทั้งที่มันเต็มไปด้วยกลไกอันน่าทึ่งของชีวิต แมลงเม่าอาจยังคงบินเข้าหาไฟต่อไป แต่สำหรับเราบางทีแสงที่ควรเข้าใกล้ อาจไม่ใช่แสงที่สว่างที่สุด แต่อาจเป็นแสงที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งรอบตัวได้ชัดที่สุดต่างหาก ขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้นะครับ ถ้าชอบแนวนี้หรืออยากให้เล่าเรื่องไหนต่อ คอมเมนต์บอกกันได้เลย ทีมงานจะไปขุดมุมแปลกๆจากรอบตัวมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องใกล้ตัวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ